เจ้าจะทำอะไรวะเนี่ย เรากำลังจะผ่าคนจริงๆงั้นเหรอ ซ้ายมือซีซุนซูเย่ผู้บันทึกการผ่าตัด ขวามือซีซุนโจหยวนผู้บันทึกการผ่าตัด เมื่อเร็วๆนี้เสด็จพ่อมีอาการท้องอืดปวดท้องและเบื่ออาหาร เขากินยาหลายแขนงแต่ก็ไม่ได้ผล หมอหลวงวินิจฉัยว่าเป็นโรคลำไส้ หมอหลวงวินิจฉัยว่าเป็นลำไส้แตกพ่อของข้ากำลังป่วยหนัก ลำไส้แตกหรือที่เรียกกันว่าไส้ติ่งอักเสบ ในปัจจุบันเป็นโรคเล็กๆน้อยๆ ต้องตัดเอาไส้ติ่งออกถึงจะหาย แต่ในสมัยโบราณทำได้เพียงปล่อยมันไว้จนเน่าเปื่อยทำให้เกิดโรคร้ายแรงหลายอย่างจนเสียชีวิต พี่ฟางเจ้ามีความรู้มากมาย เจ้าช่วยพ่อข้าได้หรือไม่ พระองค์เสด็จสวรรคตในปีที่ 18 ของรัชสมัยฮงจื้อ ตอนนี้เป็นปีที่ 16 ของฮงจื้อ แสดงว่าพระองค์สิ้นพระชนม์ด้วยโรคไส้ติ่งอักเสบ ในสมัยนี้การผ่าตัดยังไม่สามารถทำได้ หากฮ่องเต้ยังไม่ได้รับการผ่าตัดพระองค์จะสิ้นพระชนม์ แต่เราไม่สามารถใช้มีดผ่าฝ่าบาทได้ มันเป็นหน้าที่ขององค์ชายแล้ว ไอ้กบฏนี่จะเชือดฝ่าบาทกันหรือ ลำไส้แตกแปลว่ามีบางอย่างแตกในลำไส้ สิ่งใดพังควรตัดออกพะยะค่ะ ท่านสามารถผ่าท้องของฝ่าบาทแล้วตัดปลายลำไส้ที่แตกออกได้ แล้วฮ่องเต้จะหายป่วยพะยะค่ะ เอ๋ผ่าท้องงั้นเหรอ ตัดลำไส้เนี่ยนะ เหลียวยี่เตาบรรพบุรุษของเขาทำการตัดมนุษย์มา8ชั่วอายุคน กำลังทำแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อ อุปกรณ์ผ่าตัด ยาชาโบราณ ยาแก้อักเสบหลังผ่าตัด ไม่ต้องกลัวไส้ติ่งมันไม่มีประโยชน์ การตัดทิ้งคือการป้องกันการอักเสบและโรคที่รักษาไม่หาย ในยุคแรกๆของการพัฒนาการแพทย์ปัจจุบัน ไส้ติ่งส่วนปลายของลำไส้ใหญ่ส่วนต้น ถือเป็นอวัยวะที่ไม่มีประโยชน์เลย เนื่องจากไส้ติ่งอักเสบเกิดขึ้นได้ง่าย มักจะถูกกำจัดออกไปในระหว่างผ่าตัด ที่จำเป็นต้องผ่าตัดเปิดช่องท้อง เขาเข้าใจงั้นเหรอ ไม่เข้าใจหรอก แต่ในฐานะหมอเราต้องแจ้งให้ทราบและให้ความมั่นใจ แผลผ่าตัดใหญ่เกินไปแล้ว ไม่บอกก่อนเล่า การฆ่าเชื้อระหว่างผ่าตัดเป็นสิ่งสำคัญ รู้แล้วรู้แล้ว รอยเย็บสวยไปแล้วนะ นี่เป็นการจบที่ดี หวังว่าเขาจะรอด พวกต้าต้าพวกหนีเผาทำลายฆ่าและปล้นสะดมไปทุกที่ พวกมันเต็มไปด้วยความชั่วร้ายมันสมควรตาย หากเขาตายแสดงว่าการผ่าตัดของท่านล้มเหลว แผลมีขนาดใหญ่และมีเลือดออกมากเกินไป ไม่ต้องเสียใจไปหรอก เรามีนักโทษจำนวนมาก และมีการปรับปรุงยาแก้อักเสบ สามารถผ่าตัดได้ตามใจชอบเลย สาเหตุการเสียชีวิตติดเชื้อบริเวณผ่าตัด เอามาอีก ช่วยด้วย ช่วยด้วย ระวัง ฆ่าเชื้ออย่างระมัดระวัง และเหมือนเดิมเย็บได้เป๊ะ อ้าข้ายังมีชีวิตอยู่ไหมเนี่ย ตื่นแล้ว ในที่สุดก็สำเร็จแล้ว ข้ายอมตายดีกว่าถูกตัดลำไส้ทิ้ง เจ้าเป็นคนที่มาหาเราเพื่อรับการรักษานะ มีใครรักษาโรคเหมือนพวกเจ้าบ้างกัน นี่มันฆาตกรรมชัดๆ หากแกยังโวยวายอีกข้าจะเฉือนไอ้นั่นของแกซะ พูดถึงไอ้นั่นแล้วหนังหุ้มปลายของผู้ชายคนนี้ยาวนิดหน่อยแฮะ ยาวเหรอข้าว่ามันสั้นนะ หากมีหนังหุ้มปลายยาวเกินไป สิ่งสกปรกและแบคทีเรียจะสะสมอยู่ภายในได้ง่าย ทำให้เกิดต่อมลูกหมากอักเสบ ส่งผลต่อความคล่องตัวและความหนืดของลูกอ๊อด และส่งผลให้มีบุตรยากในที่สุด นี่เป็นสาเหตุที่ทำให้องค์ชายมีบุตรยากในประวัติศาสตร์สินะ ประวัติศาสตร์ได้พิสูจน์แล้วว่าการไม่มีบุตรหมายถึงภาวะมีบุตรยาก ถ้าเขาตัดหนังหุ้มปลายออกเขาก็อาจจะมีลูกได้ เจ้ามองข้าเพื่ออะไรเนี่ย ข้ามีความรู้สึกว่าเหมือนเจ้ากำลังพยายามหลอกข้าอย่างไงอย่างนั้น ไม่มีอะไรพะยะค่ะ ข้าคิดว่าหากมีปัญหาในการผ่าตัดของฝ่าบาท พระองค์จะทรงไว้ชีวิตข้าใหม่นะ จะให้ใครตัดหนังหุ้มปลายออกดีนะ แล้วตัดยังไง จะให้ฮ่องเต้และฮองเฮาตกลงยอมรับการผ่าตัดนี้ยังไงดี อย่าคิดมาก ข้าจะปกป้องเจ้าเอง การผ่าตัดเสร็จสิ้น แป๊บหนึ่งพะยะค่ะ ขอทำอะไรนิดหน่อย เจ้ากำลังทำอะไรนะ เจ้ากำลังทำอะไรเนี่ย ขันทีในวังก็มีไม่ขาดนะ แม้ว่าจะมีทักษะดีแค่ไหนก็ไม่ควรหยิ่งผยอง ฝึกมือไว้ก่อน ใครจะไปรู้ว่าเผื่อมีโอกาสได้ใช้ หือ ว้าวข้ายังมีชีวิตอยู่ฮะ แล้วทำไมข้ารู้สึกเจ็บจังวะ อ้อเหลือจะเชื่อข้าไม่เป็นอะไรเลย หลังจากการผ่าตัดคนไข้ก็จะสามารถขยับร่างกายได้เร็วมาก โรคนี้สามารถรักษาให้หายขาดได้จริงๆ ด้วยการผ่าตัดไส้ติ่งออกพ่อของข้าก็รอดแล้ว มีผู้ป่วยเป็นโรคลำไส้ติ่งอักเสบจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ มาเข้ารับการรักษา เทคนิคการเอาไส้ติ่งออกขององค์ชายดีขึ้นเรื่อยๆ และอัตราการรอดก็สูงเช่นกัน ทุกครั้งที่องค์ชายผ่าตัดไส้ติ่งออก ฟางจี้ฟานก็จะถือโอกาสเข้าขีบคนไข้และปรับแต่งเครื่องมือสำหรับการเข้าขีบให้กับตัวเองด้วย ซูเย่บันทึกการผ่าตัดแต่ละครั้งอย่างละเอียด และฟางจี้ฟานขอให้หมอผ่าศพผู้ป่วยที่เสียชีวิต และวาดแผนภาพกายวิภาคของมนุษย์ ซูเย่มีหน้าที่บันทึกและค้นคว้า โจหยวนรับผิดชอบในการจัดการและบำรุงห้องผ่าตัด และเตรียมเครื่องมือผ่าตัด เสี่ยวยี่เตาไม่เชื่อเด็กอีกต่อไป และมีหน้าที่รับผิดชอบในการค้นคว้ายาต่างๆ และยาฆ่าเชื้อในห้อง ฟางจี้ฟานแขวนป้ายสำนักการแพทย์ในสำนักซีซาน นี่คือก้าวสำคัญในประวัติศาสตร์ของการแพทย์